กราบสวัสดี FC แฟนคลับน้องไรอัลกาจบัณฑิต และท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันอีกแล้วครับกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงสำหรับคลิปนี้ผมมีข่าวสารจะมาแจ้งให้กับ FC แฟนคลับ และท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รักน้องไรอัลกาจบัณฑิตได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้มีโพสต์ออกมาเมื่อวันพุธที่ 1 กุมภาพันธ์ เวลา 15:20 น.เกี่ยวกับโหวตให้ศิลปินที่คุณชื่นชอบมีข้อความดังนี้ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเรดิโออวอร์ด 2022 ศิลปินชายหญิงยอดนิยมจากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของคนฟังทั้งประเทศ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการโหวตศิลปินในดวงใจท่าน ให้ได้รับรางวัลศิลปินชายหญิงยอดนิยมจากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กโหวตได้ในแอปพลิเคชันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเท่านั้น โดยใช้แต้ม 500 แต้มต่อ 1 โหวต กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2566 #โหวตศิลปินลูกทุ่งเน็ตเวิร์กที่กรุงเทพ 985 ฟังลูกทุ่งศิลปินดังสำหรับการโหวตในครั้งนี้นะครับ จะแบ่งออกเป็นศิลปินชาย 10 คนและศิลปินหญิง 10 คน ศิลปินชายก็จะมีตีชัยนรงค์ การทศนะ ลำเพลินวงศกร ไลอันกาจบัณฑิต นันอนันต์ ก้องห้วยไล่ มนแคนแก่นคูณ เบียร์พร้อมพงษ์ไม้พิลมพร และไผ่พงศธร FC แฟนคลับทุกๆท่าน ถ้าท่านอยากให้น้องไลอันกาจบัณฑิตขึ้นแท่นรับรางวัล ไปร่วมโหวตได้ที่แอปพลิเคชันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นสำหรับคลิปนี้ขอจบการส่งข่าวสารไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ